อนุญาตนะจ๊ะ เฮ้ยมินี่ ร้องหลบลิขสิทธิ์เหรอ <laughs> ชาไทยนะจ๊ะ
เราร้องได้แค่นี้ก็ให้เราร้องเถอะ
พี่นัท มันมีของ ลูกค้ากินคาราเมลกันเก่งมาก ต้องไปซื้อคาราเมลแล้ว ชาไทยใส่ซอสสตรอเบอรี่แล้วก็ใส่ครีมชีสแก้วนี้ 45 บาท ชาไทยราดซอสคาราเมลใส่ครีมชีสแก้วนี้ก็ 45 เหมือนกัน
ทานไปเลยไหมคะ
ทานไปเลยไหม แก้วละ 45 นะจ๊ะ2แก้วเลยจ้ะ กินชีสหมดแล้วค่อยดึงถุงขึ้นนะจ๊ะ จ้าขอบคุณนะคะ